ซึ่งการกระโดดเชือกนะคะ ได้ทักษะหลายอย่างนะคะ 1 กล้ามเนื้อขา 2 save ฝ่าเท้าในการบาดเจ็บ นะคะ เวลากระโดดนะคะ ทีนี้ครูมีวิดีโอถ้าครูจะมากระโดดตรงนี้นะคะผ่านตรงนี้นะคะ
ที่ถูกติดตั้งอยู่ที่แขนทั้งสองข้าง
จะไม่เห็นเท้าของคุณครูนะคะ
กลไก ที่สลับรูปแบบมือ
ก็เลย
และรูปแบบตัวเท้าว่า
จะ ครูก็จะเป็นอัดเป็นคลิปวิดีโอมาให้เด็กๆดูนะคะอ่ะพร้อมที่จะดูหรือยังไปดูกันเลยนะคะ ดูนะคะดูนะคะ บางคนนะคะ กระโดดเต็มเท้านะคะ บางคนกระโดดแค่ แทบจะโดด3 ครั้งก็เหนื่อยแล้วนะคะไปดูกันนะคะ ถามว่ามันยากไหมมันไม่ยากนะคะ มันง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ เด็กๆแล้วขึ้นอยู่กับ1กล้ามเนื้อขา2การทรงตัวของเด็กๆด้วยนะคะ
นะคะวันนี้นะคะคุณครูจะสอนในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกการกระโดดเชือกนะคะ กระโดดเชือกยังไงนะคะ โดยการฝึกโดยปลายเท้านะคะ
ดูเชือกนะคะ เชือกที่ครูถืออยู่นี้นะคะ เป็นเชือกสำหรับกระโดดนะคะ หรือถ้าใครไม่มีนะคะ เชือกธรรมดาที่บ้านนะคะ ที่เป็นสีแดงสีขาวสีเขียวที่เห็นตามบ้านนะคะ สามารถนำมากระโดดได้นะคะดูต่อค่ะ
การกระโดดเชือกนะคะ เป็นทักษะหนึ่งนะคะ ในการกระโดดในการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ เราจะมากระโดดด้วยปลายเท้านะคะ วิธีการกระโดดนะคะให้กระโดดทั้งสองเท้านะคะ โดยใช้ปลายเท้านะคะปลายเท้ากระโดดนะคะ ถ้ากระโดดเต็มเท้านะคะ อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะคะ การกระโดดนะคะ การกระโดดเชือกนะคะ อาจจะมีเชือกอาจจะเป็นเชือก อันนี้เป็นเชือกที่กระโดดนะคะ เชือกนี้คือเชือกที่ เป็นเชือกสำหรับกระโดดนะคะ หรือใครบางคนอาจจะไม่มีนะคะ ให้เอาเชือกธรรมดานะคะที่บ้านนะคะสามารถมากระโดดเชือกได้นะคะ อ่ะไปดูวิธีการกระโดดนะคะ การกระโดดเชือกนะคะ เราจะกระโดดด้วยปลายเท้านะคะการเบี่ยงเชือกนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ ยัง ไม่ได้ ฝึกหรือยังกระโดดยังไม่ค่อยคล่องนะคะ ให้กระโดดทีละหนึ่งครั้งก่อน
ดูนะคะ การกระโดดนะคะ เชือกนะคะจะไปอยู่ด้านหลังของเรานะคะ แล้วมือทั้งสองข้างเราจะจับปลายเชือกทั้งสองข้างไว้นะคะหนึ่งการใช้เชือกนะคะ ห้ามยาวเกินไปนะคะ เอาให้พอดีกับตัวเองนะคะ ถ้ายาวเกินไปนะคะ เราจะไปเตะสะดุดเวลากระโดดนึกออกไหมคะสองห้ามให้มันสั้นเกินไป ถ้าสั้นมากเกินไป เราจะกระโดดยากนะคะ เพราะฉะนั้นให้กะเชือก ให้ปลายเชือกนะคะ ที่เราจับทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวานะคะ ให้อยู่ระหว่างไหล่ของเราใช่ไหมคะ แล้วก็ดูที่เชือกสิว่ามันถึงพื้นดินไหมนะคะ ถ้าถึงนะคะ กะเอานะคะ กะให้พอดีกับตัวเองนะคะ แล้วกระโดดนะคะอ่ะไปดูวิธีการกระโดดเลยนะคะ
โดยวิธีการกิจจังหวะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือการกระโดดนะคะคือฝึกซ้อมก่อน ทีนี้เมื่อ เด็กๆฝึก เกิดความเคยชินแล้วนะคะให้กระโดด เชือก10 ครั้ง ยกตัวอย่างนะคะ
ดูนะคะ การสัมพันธ์นะคะ อันนี้คือต่อเนื่องนะคะ10 ครั้งที่เด็กๆจะได้อัดวิดีโอส่งคุณครูนะคะ ต่อเนื่อง10 ครั้งยังไงนะคะ1การเหวี่ยงแขน การเหวี่ยงเชือกนั่นแหละนะคะ กับเท้าต้องสัมพันธ์กันนะคะ พอเหวี่ยงมาข้างหน้าปุ๊บเท้าเราต้องยกนะคะ ถ้าไม่ยกเชือกก็จะไปติดที่ขาของเรานะคะ เอาไปดูนะคะ
ดูนะคะโดดด้วยปลายเท้าเสมอนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆฝึกนะคะแล้วก็อัดคลิปวิดีโอนะคะส่งคุณครูมาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ การโดดต่อเนื่องนะคะ
ทีนี้เมื่อ เด็กๆฝึก เกิดความเคยชินแล้วนะคะให้กระโดด เชือก10 ครั้ง ยกตัวอย่างนะคะ ดูนะคะโดดด้วยปลายเท้าเสมอนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะ
ยากไหมคะ ถามก่อน
ยากค่ะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ ยากค่ะ
ไม่ยากค่ะ
ยากเลยค่ะ
ไปนะคะ
ไม่ยากแต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
มันต้องลองนะคะ ดูแบบนี้เหมือนจะง่าย แต่มือนะคะอันดับแรกเราต้อง ฝึกมือก่อน หมุนมือลักษณะนี้นะคะ ไม่ใช่แค่หมุนมือนะคะ ถ้าหมุนมือไม่สุดนะคะ เชือกจะฟาดหัวเราได้นะคะ ดูดีๆนะคะ เวลาเหวี่ยงนะคะ ให้เหวี่ยงนะคะ พอ1 2 3 4ใช่ไหมคะ1กระโดด2กระโดดนะคะแล้วเชือกนะคะ เชือกสามารถที่จะเราจะวัดเข้าให้กับตัวเองได้ อย่ายาวเกินไป อย่าสั้นเกินไปนะคะ ถ้ายาวเกินไปนะคะเหวี่ยงเชือกเนี่ย มันจะเหวี่ยงไม่ ข้ามหัวตัวเอง มันจะเหวี่ยงยากนะคะ แต่ถ้าสั้นเกินไป เตะสะดุดล้มนะคะ จะบอกไว้เลยนะคะ ถ้าสั้นเกินไป เพราะฉะนั้นให้อยู่ระหว่างไหนคะ1จับเชือกระหว่างไหล่นะคะ เชือกจะอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วกระโดดนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะครูจะส่งไปในไลน์ 4/1 นะคะ หลังจากที่สอนเสร็จแล้ว ไปดูอีกรอบนึง ถ้าใครยังทำต่อเนื่องไม่ได้ ฝึกปิดจังหวะกระโดดหนึ่งนะคะ กระโดดลักษณะนี้นะคะสมมุติว่าครูมีเชือกอยู่ในมือนะคะ หรือเด็กๆลองยืนกระโดดก็ได้นะคะยืนขึ้นค่ะ ลองทำพร้อมกันทำด้วยมือเปล่าก่อนนะคะ กระโดดด้วยปลายเท้านะคะ กระโดดด้วยปลายเท้า หรือถ้ายังไม่ถนัดมือ ฝึกการกอดอก กระโดดด้วยปลายเท้านะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ให้ฝึกอย่างนี้ก่อน เอาเท้าให้ได้ก่อน พอได้แล้ว ลองมือเปล่าก่อนที่จะไปจับเชือกนะคะดูนะคะ อันนี้สมมติว่าเป็นเชือกแก้วแล้วกันนะคะ มันมองไม่เห็นนะคะแล้วกระโดดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคไหมคะ หรือถ้าใครยังต่อเนื่องไม่ได้ กระโดดหนึ่งครั้งหยุดก่อน ปุ๊บกะจังหวะก่อน กระโดดสองครั้ง1 2รู้จังหวะแล้ว กระโดดสามครั้ง1 2 3นะคะ พอได้แล้วลอง5ครั้งสิ1 2 3 4 5ทีนี้พอรู้จังหวะแล้วนะคะ มือกับขาต้องสัมพันธ์กันนะคะมือกับขาต้องสัมพันธ์กันเหวี่ยงไปด้านหน้า10 ครั้งลองดูซิถ้าได้แล้วนะคะก็โดดเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคไหมคะ มันต้องลองเหวี่ยงหนึ่งครั้งกระโดดสองครั้งกระโดดก่อน ถ้าเราเหวี่ยงเชือกมันไม่ติดขาเรา นั่นแหละเราเริ่มจะได้แล้ว ยากเกินไปไหมคะ สำหรับเชือกนะคะ เอาเชือกธรรมดาก็ได้นะคะ เชือกธรรมดาที่ เป็นเชือกสีแดง เส้นเล็กๆประมาณนิ้วชี้หรือนิ้วก้อยที่เราเห็นนะ เอามากระโดดได้นะคะ วิธีการก็คือเหมือนที่ครูบอกจับทั้งสองข้างมาวัดดูซิว่า มันเท่ากับตัวเราไหม ปลายเชือกเวลาเราจับวัดอย่างนี้ แล้ว เชือกอยู่ด้านล่างอ่ะมันถึงพื้นดินไหมนะคะ ถ้าถึงเพราะว่าความสูงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนสูงบางคนเตี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นกะให้ ได้เท่ากับขนาดของตัวเอง หนึ่งเหตุผลที่ครูบอกแบบนี้คือ ถ้ามันสั้นเกินไป เด็กๆเหวี่ยงเชือกเนี่ยถ้ากระโดดไม่สูงพอเนี่ย มันจะคล้องขาตัวเองล้ม อันนี้เรื่องจริงนะคะ สองถ้าเชือกยาวเกินไป มันจะทำให้ กำลังในการเหวี่ยงของเรานะคะ ใช้แรงเยอะแล้วเราจะเมื่อย นะคะ จากที่จะได้เหวี่ยงธรรมดา แต่ใช้แรง หนักกว่าเดิมอีก อันนี้ก็ทำให้เราเมื่อยเป็นสองเท่านะคะ เพราะฉะนั้นเอาเชือกที่พอดีกับตัวเอง หรือใครมีเชือกที่เหมือนคุณครูนะคะอันนั้นคุณครูเอาไว้สำหรับสอนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีจริงๆก็เชือกธรรมดาได้เลยนะคะ มีใครสงสัยจะถามตอนไหนไหมคะ เกี่ยวกับการกระโดดเชือกค่ะ
คุณครู